กักตัวอยู่บ้านจะออกไปไหนก็ไม่ได้
居家在家出不了门，
แต่ความอยากกินมันไม่รอใคร
点了一个外卖，就是这个无敌下酒菜。
เลยสั่งชุดกับแกล้มสุดพลังจากอู่ตี้ลู่ม้อย
估计是这个商家的生意太好了，本来是应该给一张纸把这个菜摆上去，
เจ้าเด็ดในแอป Delivery ราคา
结果没给，
128 หยวน ได้มา 2 ถุงใหญ่
外卖送过来，
หนักจนพนักงานยกมาให้ยังบ่นเบาๆ
然后保安先递进来。
เปิดออก อื้อหือกับแกล้มเพียบ
端在手上这个分量还是挺沉的
ถุงแรกคือของคาวหมูตุ๋นหนังหมูหมูกรอบ
，128 块钱一份，有两大包，
ไส้กรอก
一包呢是卤肉，
เลือดหมู เต้าหู้แห้ง ไก่ตุ๋น
另外一包呢就是蔬菜。
เครื่องใน หอมฉุยแบบไม่ต้องอุ่น
这个是开袋即食的，所以直接拿剪刀把它剪开就行了。
อีกถุงคือผักดองกับของกินเล่น มีผักกาดแก้วแตงกวา
因为这个是密封过的，
หัวไชเท้า พริกสด
所以放到冰箱里边也能放一两天。
เต้าหู้เส้น กินแบบเย็นๆก็ได้ หรือจะอุ่นก็ฟิน
家里边找了一个最大的案板，这个案板是我们家用来擀面用的，
แถมยังมาพร้อมน้ำจิ้มสองแบบ 1. ซอสไข่แดงข้นๆ กับ
就把这个
2. น้ำจิ้มขิงในน้ำส้ม
放到案板上面，一边是蔬菜，一边是卤肉。
หยิบเขียงบ้านที่ใหญ่ที่สุดมาปูของใส่ลงไป
卤肉这边有香肠、猪耳朵、猪蹄儿、猪肝儿，
ขอบอกว่าเต็มจนล้น ทั้งผัก ทั้งเนื้อ แบบนี้ไม่เรียกว่าล้ำค่า จะเรียกอะไรล่ะ
还有卤的鸡、
ล้างมือแล้วจัดเต็มใช้มือนี่แหละหยิบใส่ปาก
卤豆腐干这些豆腐皮儿，还有油炸花生米，
กินหมูสลับผัก จิ้มน้ำจิ้มสลับกันไป
还给配了两个调料汁儿，一个是醋，
มันคือความสะใจที่ลงตัวที่สุดของคนอยู่บ้าน
里边放的有姜末，另外一个就是鸡蛋酱。
ไม่ต้องหุงไม่ต้องล้าง เปิดถุงแล้วกินได้เลย
这个可以直接吃，也可以稍微加热一下，
รสชาติเข้มข้นแบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้ม
也可以蘸这个酱，也可以直接吃，
มันคือการปลดปล่อยสำหรับคนที่ห่างหม้อไฟมานาน
不用蘸任何调料，因为都是有味道的。
ใครอยู่จีนแล้วกำลังหิวตอนอยู่บ้าน
因为封闭了快一个月，
ลองหาชุดลู่เว่ยแบบนี้มากินดู
所以都比较馋，就直接捏着吃。
บอกเลยมันช่วยเยียวยาหัวใจได้จริงๆอื้อหื
这种吃法呢也比较豪爽，想吃啥吃啥，也比较过瘾。现在在家里边能吃上一份丰盛的卤味也算不容易了，先解解馋再说。
อ